よし、行くか。全部守る。そのためのにねんだったんだ。どいつもこいつも操ろうとするから、俺は息が詰まりそうだ。俺の未来は俺が決める。お前を超えて海賊王になる男だ。キザル、俺たちはにねんまえのひゃくばい強えぞ。よっ、グラピストル。にゴムゴムのドーンロケット。おりゃ、どうだ、楽しくなってきた。なめんなよ。うわー、きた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 、ゴムゴムのスターガン。one piece bountyrush。
สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมในที่สุดมันก็มานะครับสำหรับนิกะ ver สองนะฮะ เป็นนิกะถอดเสื้อนะฮะ ร่างมันก็จะแบบขี้ก้างหน่อยนิดนึงนะฮะ ไม่ค่อยสมส่วนนะฮะ เป็นพลังอิสระนะฮะ ตัวนี้เป็นสายวิ่งสีขาวนะครับผมทุกคนเปลี่ยนสายไม่ได้เปลี่ยนสีไม่ได้นะ แต่แปลงร่างได้นะฮะ เออ บอกเลยโคตรตึงนะครับ ที่ธรรมดาก็จะเป็นสามฮิตนะผมแล้วก็ในร่างของนิกะปกติอ่าโอเค แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นร่างคนยักษ์ได้โดยการกดโจมตีปกติค้างนะฮะ เป็นร่างธรรมดาจะสามารถดึงธงแบบนอกนอกธงได้นะฮะ ถ้าเป็นร่างคนยักษ์สามารถดึงธงไม่สนคนยืน แล้วก็ สร้างสถานะตัวสั่นใส่ศัตรูได้นะฮะมามาดูที่ skill หนึ่งอะสำหรับร่างปกตินะฮะ กด skill หนึ่งค้างนะครับผมมันน่าจะเป็นเหมือนบูโน่นะถ้าถ้าชาร์จเต็มปัจจัยไปที่ธงที่อยู่ไกลที่สุด นะครับแล้วก็สามารถเนี่ยมันก็จะมีวงวงอยู่ในนอกธงอีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าเราอยู่นอกธงแต่อยู่ในวงสีขาว มันจะสามารถเอามือลงพื้นแล้วก็ขึ้นเอื้อมไปดึงธงได้นะฮะเนี่ยแบบนี้ มันก็จะทำให้เราไม่ติดสถานะนะครับผมแต่ไม่รู้ว่า นิกะมันย่นสถานะหรือว่าติดสถานะหรือเปล่านะผมยังไม่ได้ดูนะก็คือดูจากวิดีโอแล้วก็เราก็มาทำเลยนะเออตีธรรมดาสามฮิตก็ค่อนข้างแรงนะเออดอกละพันนะ เออโดยที่ไม่ได้ใส่เหรียญใส่ซับถือว่าแรงนะฮะ skill สองนะครับเห็นไหมฮะต่อยหมัดแบบหมัดอะไรนะหมัดดาวอะ เออเป็นหมัดดาวที่ต่อยคิซารุแล้วมึนนะฮะ skill สองผมว่ามันน่าจะแรงนะค่อนข้างแรงแต่ระยะมันอาจจะอยู่ที่ระยะ ใกล้ถึงกลางนะฮะ อ่ามาดู skill หนึ่งในร่างของคนยักษ์นะฮะกดค้างก็จะเป็นแบบอ้าปากมุดดินกินดินเหมือนตอนนี้มันสู้กับรุจินะฮะ พอถึงเวลาที่กำหนดมันก็จะพ่นดินออกไปฮะในค่อนข้างระยะค่อนข้างไกลเลยนะ เออค่อนข้างไกลเลยนะครับผมอ่า แล้วก็สามารถดึงธงไม่สนศัตรูได้แล้วก็ในเขตสมบัติ เอ้ยอ๋อลืม skill สองครับผม skill สองก็หมุนหมัดแล้วต่อยฮะในระยะกลางนะเออไม่ถึงกับไกลมากนะครับผมแล้วก็สามารถดึงธงไม่สนคนยืนได้แล้วก็ในธงก็จะเป็นเหมือนกระเพื่อมนะฮะ สามารถทำให้คนที่อยู่ในเขตสมบัติศัตรูที่อยู่ในเขตสมบัติติดสถานะตัวสั่นได้นั่นเองนะครับแล้วก็ดึงธงไม่สนศัตรูได้นะฮะสำหรับร่างคนยักษ์นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่ามันสามารถลบฮาคิได้หรือเปล่านะอันนี้ผมยังไม่ได้ดู trait ยังไม่ได้ไปดูที่เขาแปลนะฮะ skill นี้ก็ค่อนข้างแรงนะฮะแต่มันอาจจะเคลื่อนที่ไม่ถึงกับเร็วแต่คือมัน น่าจะมีลดความเสียหายเยอะเหมือนกันเหมือนพวกบูโน่หรือฟูจิโทระนะครับ กดค้างก็จะเปลี่ยนเป็นร่างเดิม นะครับ ถ้าไม่มีธงศัตรูครับอ่าสำหรับ skill หนึ่งนะครับของร่างปกติจะสามารถแบบพุ่งตัวลงมาณจุดจุดนั้นได้เลยนะครับ อ่าคนยักษ์ก็ตีแบบปีสามฮิตเหมือนกันแล้วก็มี perfect guard นะครับ ถ้าแบบ ได้ perfect guard ก็เด้งเลือดนะครับ แต่ก็คือไม่ไม่มี damage แล้วก็ตัวที่ดึงธงไม่สนศัตรูก็ไม่มี damage นะฮะ หา skill สองร่างปกติค่อนข้างแรงเลยนะครับ เนี่ย skill หนึ่งมันก็แบบพุ่งพุ่งไปค่อนข้างที่จะไกลนะแต่อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ แล้วก็ในตอนที่เรากด อ่าจะโจมตีปกติที่เปลี่ยนร่างมันจะมี buff def ขึ้นไอ้ buff เอ ที เค ขึ้นมาให้น่าจะโจมตีแรงขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันมี trait ที่โจมตีพวกที่เป็นแบบ อ่ากองทัพเรือแรงขึ้นหรือเปล่านะครับผม นะ อ่าสำหรับร่างนิกะเสียดายมันเป็นสีขาวนะผมไม่ค่อยชอบสีขาวนะผมไม่ได้ปั้นเห็นไหมฮะถ้า Perfect Guard ติดก็จะเด้งเลือดด้วยนะครับผมนะฮะ นะครับแล้วก็น่าจะ cooldown skill หนึ่งเร็วขึ้นนะเออดูดิ อ่าพอ skill หนึ่งกดค้างมันก็จะแบบ มับเข้าให้เลยนะครับ คอยดูนะอ่า Perfect Guard แล้วเด้งเลือดเห็นไหมครับ แต่ Perfect Guard กับ Perfect Dodge Perfect Guard มันง่ายกว่านะ ผมคิดว่านะมันก็จะมีจังหวะหน่วงนะแล้วก็กดมันก็จะอยู่นิดนึงนะครับ นี่พ่นดินก็ค่อนข้างที่ที่จะป่วนเลยนะผมว่านะ ซึ่ง skill หนึ่งที่เป็นร่างปกติที่พุ่งไปหาธงก็เหมือนเดิมนะมาก็จะยังใช้ไม่ได้นะต้องรอ cooldown ก่อน นะครับ เออมันมีสี่ skill เลยนะเนี่ยโอ้โห ตัวเดียวโคตร ถึกเลยนะ เนี่ยฮะ มันก็จะพุ่งไปธงของศัตรูนะฮะ เอ้าทำไมไม่มันไม่ตกธงมันน่าจะตกข้างๆธงนะครับ เออเราดูดีๆมันไม่ได้ตกตรงกลางธงนะตกตรงข้างๆธง แล้วก็มี damage นะฮะ แล้วก็ไอ้ skill นี้น่าจะแบบ สามารถแบบอยู่กันธงได้นะแต่ไม่รู้ว่าตอนที่มันดึงธงมันจะติดสถานะหรือว่าโดน knockback แล้วหลุดหรือเปล่านี่ต้องรอดูพรุ่งนี้นะฮะ นิกะเข้าในวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปดเดือนแปดนะครับช่วงเที่ยงนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปสุ่มนิกะกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับผมเป็นแบบอยากมารีวิวเหมือนช่องใหญ่ๆเขาบ้างนะฮะ <laughs> เผื่อมีคนดูนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าเราจะสุ่มได้นิกะกี่เพชรกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
やりたかったこと全部やろうぜ。 one piece bountyrush。
What? What is that? Is it real?
来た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 。
Gear up your One Piece experience. One Piece Bounty Rush.